กันด้วยนะครับ วันนี้กับใครกับน้อง Soda นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เอ้ยวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ
แค่ภาพก็ได้
เข้า map
ยกเว้นถ้าคุณอยาก
Skywars นะครับ กดเข้าไปใน Minecraft เลยนะครับ
นายต้องการอะไร
วันชาติคุณอยากได้เงินใช้สักแสนไหมฮะ
อะไรนะ
ฟังให้ดีนะที่ผมขอก็คือให้คุณไปเม็กซิโกกับผมอาทิตย์นี้
นี่นะครับ
โอเคไหมแค่เราสองคนเราจะขับรถข้ามไปด้วย
กดเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ
แถมในรถก็มีของให้คุณด้วย
เรื่องขายยาเลย
นี่ไม่ใช่เรื่องขายยานะไม่ใช่นี่เป็นการขนยาต่างหาก
บ้าไปแล้วหรือไง
โรสขอหลักฟังผมก่อนผมข้ามประเทศไปคนเดียวเข้าไปแง่แง่คุกเลยเข้าใจไหมแต่ถ้าเป็นครอบครัวก็อีกเรื่องหนึ่ง
นี่นะครับ
นะโรส คุณมาเป็นเมียผมเนี่ย
นี่เป็นเครื่องบินยากที่สุดที่ฉันเคยได้ยิน
lbsg.net นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อลงไปเลยครับ
โถโรส 1 เหรียญ พร้อมตั๋วเครื่องบิน
คำว่า
ไม่ใช้เงินซื้อตัวฉันเหรอ
พิมพ์ว่าไงกันนะครับ
ผมไม่ได้ซื้อคุณนะผมแค่เช่าคุณน่ะ
สกาย
เหมือนเท็ดดี้คุณบ้างไง
วอลนะครับ แล้วก็เล่นเลยนะครับ
เรื่องนั้นจัดการเอง และฉันไม่ไว้ใจนาย
เขาว่าไงบ้างจะพูดว่าไงล่ะบอกไม่นะสิ เจ๋งเจ๋งตอนนี้
แล้วผมก็จะสอนใส่รหัสด้วยนะครับ
เราก็เป็นคู่พ่อลูกตะลุยเม็กซิโกล้อกันเล่นหรือเปล่าหรือนายฉันนั่งรถไปด้วยกันคุณก็หาว่าฉันตั๋วนายแบบมาราธอนนะสิ
นี่นะครับเราจะสมัครนะครับ
ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เราต้องการผู้หญิงแล้วนายนึกออกไหมว่าใครว่างพรุ่งนี้บ้างอ่ะฉันเละแน่
นี่นะครับ
ผมรู้นะ
ฉันไม่เข้าใจเลยนะ
REGISTER นะครับ
ก็ประมาณว่าหลังคาให้ซุกหัวนอนกับข้าวให้กินน่าจะพอแล้วมั้ง
แล้วก็ใส่เบอร์ลงไปนะครับ
ฉันคิด1,000 เหรียญ
ได้1,000 เหรียญก็ได้ขาดตัว
เยี่ยมแต่ถ้าโดนจับฉันจะบอกว่านายขายยาและจับฉันมาโอ้ไหม
นี่นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่อีกนะครับ
เออโอ เออได้เลยเอาเลย เคนนี่มาหาพี่สาวนายหน่อย นี่เจ๋งสุดๆผมอยากมีพี่สาวมานานแล้ว
ออกไปห่างๆฉัน
ไปกันได้แล้วนี่นี่ออกมามาก็ต้องแต่งตัวสมัยแล้วนะ
ออกไป ออกไป นายเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เลิกพูดได้นายเป็นบ้าอะไรฮะ
นี่นะครับใส่สมัครเสร็จแล้วครับ นี่นะครับผมจะสอนวิธีการใส่ OP ไอ VIP นะครับ
เอาละนี่โรส
VIP นะครับ สมัครไปเลยนะครับ
ดีแล้วที่เจอคือฉันอยากจะบอกเธอว่า
9 5
เรากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
0 4
ยังไงบ้าง
อย่างเช่นเธอต้องยอมนอนกับลูกค้าเพื่อแลกกับเงิน
9 1
อะไรนะนั่นมันผิดกฎหมายชัดๆเลยนะ
7 9
ทอด
แมวหน้าไม่เห็นจะเป็นไรเลยอีกอย่างแล้วจะให้ฉันไปสู้กับ
เสร็จแล้วนะครับ สมัคร VIP นะครับ
ไอ้พวกอันธพาลที่เพิ่งเปิดร้านใหม่นั่นได้ยังไงล่ะ
เพราะอันนี้ผมยังสมัครไม่ค่อยเป็นนะครับ
หมายถึงร้านแอปเปิลน่ะเหรอ
ใช่มันเล่นงานเรา
เดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรอย่าลืม
พอที
กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับ
ฉันทำไม่ได้ ฉันลาออก นี่ได้ยินข่าวดีมาก
บ๊ายบาย
ต่อไปนี้เราขายตัวให้ลูกค้าได้แล้วนะ